นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาครับพี่น้อง ดูความสวยงามของปราสาทอำเภอจอมพระของเรานะครับ ในระหว่างที่บาบาสิเข้าตัวเมืองสุรินทร์ครับผม ก็เลยแวะมา รับชมบรรยากาศครับผม เดี๋ยวบาบาสิได้ไปเก็บภาพข้างในนะครับ แล้วก็พาพี่น้องเมืองไปนำกันครับผม ไปรอชมกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้บ่าวบาสก็จะพาพี่น้องมารับชม ปราสาทอำเภอจอมพระนะครับ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ในระหว่างที่บ่าวบาสจะเดินทางเข้าตัวเมืองสุรินทร์ครับผม เราก็เลยถือโอกาสมาแวะเที่ยวชมปราสาทกันนะครับ เป็นสถานที่โบราณของจังหวัดสุรินทร์อีกสถานที่หนึ่งนะครับผม ไปรับชมกันนะครับว่าข้างในจะสวยงามแค่ไหนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างของปราสาทจอมพระนะครับ ก็ถือว่ายังสวยงามครับ บางท่านก็ไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามีปราสาทแห่งนี้อยู่นะครับผม บาวบาทก็มาเที่ยวเป็นรอบที่สองนะครับเพราะว่าสองปีที่แล้วบาวบาทก็ ถือโอกาสมา ได้ถ่ายรูปกับสาวน้อยครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็บาวบาทจะเข้าไปดูข้างในนะครับ มาครับเข้าไปดูข้างในด้วยกันครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ หญ้าก็ตัดไว้สะอาดสะอ้านมากครับผม บรรยากาศข้างในก็ สวยงามครับผม ก็จะมีต้น อันนั้นข้างหลังก็จะเป็นต้นเกลือนะครับผม ภาษาบ้านนอกก็ว่าต้นเกลือครับพี่น้องอยู่ข้างหลังปราสาทนะครับเด้อ เป็นปราสาทที่ ถือว่างดงามแห่งหนึ่งครับผม ปราสาทอำเภอจอมพระ สองปีที่แล้วบาบานมา มาสถานที่แห่งนี้ครับ เขาบ่ทันได้จัดเลี้ยงงามปานใดครับแต่ว่ามาปีนี้ถือว่างามขึ้นแห้งครับผม เพราะว่าน่าสิมีเจ้าหน้าที่ของเพิ่นมา เรียงหินขึ้นใหม่แล้วก็จัดสถานที่ให้ สวยสดงดงามกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็ดูแล้วมันคล้ายๆแบบว่า มีมนต์ขลังขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ก่อน ก้อนหินอาจจะ ไม่ได้อยู่แบบนี้นะครับผม แต่หลังจากที่มาดูวันนี้นี่รู้สึกว่าสวยงามขึ้นมากครับ นี่ก็จะเป็นโดยรวมนะครับผม ก็จะมีทางเข้าทางออก หญ้าก็ตัดไว้แบบสะอาดสะอ้านมากครับผม เสียงกากระห้องบ่เศร้าเลยพี่น้อง ตัวในปราสาทนี้ก็ถือว่าสวยงามครับ มองเพลินๆก็คล้ายๆกับปราสาทอำเภอศรีขอรภูมินะครับผม แต่ปราสาทศรีขอรภูมิเขาก็จะ มีเจดีย์รอบนะครับ เดี๋ยวพายางเมืองข้างๆครับพี่น้อง รถอาจสิผ่านหลายครับช่วงนี้ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับผม จะสวยงามแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องนะครับผม ก็จะมีหิน วางซ้อนกันเยอะเลยนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งห้องนะครับ แต่ไม่มี ข้างบน ล้อมไว้นะครับผม ไม่มีหลังคา ก็จะเป็นปราสาทโดดๆเลยครับ เป็นห้องประมาณสักสองเมตรคูณสี่เมตรครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยงามครับพี่น้อง เข้ามาเมืองคลิปแล้วกดเป็นกำลังแรงใจให้บาบาดนำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวไปเมืองห้องอื่นกันต่อครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปดูหลังใหญ่กันเลยครับผม ไปดูข้างในว่า จะมีอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็ ไปดูความสวยงามครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างข้างใน นี่ครับ พาดูทุกซอกทุกมุมนะครับของ ตัวปราสาทนะครับผม อึ๊บ ทางเข้าเขาก็ก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ ประมาณสัก ความสูงไม่น่าจะเกินหนึ่งเมตรห้าสิบครับผม ความกว้างประมาณเจ็ดสิบเซนครับผม อึ๊บ นี่ครับ ข้างใน ก็เป็นห้องเหมือนห้องเมื่อกี้นะครับผมก็จะมีเหมือน เป็นที่นั่งหรือที่อะไรสักอย่างครับ ก็จะมีธูปมีเทียนที่นักท่องเที่ยวเขามาจุดไว้นะครับผม ก็ ให้ดูพอเป็นแนวทางนะครับ เผื่อท่านไหน อยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ ความสวยงามของ ปราสาทอำเภอจอมพระก็เชิญได้นะครับผม ที่วัดปราสาทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ไปครับ เดี๋ยวเดินออกไปดูด้านนอกกันครับผม อันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาดูเหมือนกันนะครับผม นักท่องเที่ยวเพิ่นมาประมาณ สามสี่ คนคือกันครับพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาเมืองความสวยงามครับผม ไปครับ เดี๋ยวบาบาเสด็จพาออกไปเมืองข้างนอกครับผม ภาพอาจจะกระตุกบ้างนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นเมื่อสองปีที่แล้วก็บ่าวบาสสาวน้อยได้มาถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นห้องๆนะครับผมก็จะมี หิน หินทรายวางเรียงรายกันนะครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับผม ก็จะก็จะเงียบๆหน่อยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมุมไฮไลท์นะครับผมก็จะมีสระน้ำโบราณด้วยนะครับนี่ครับ ก็จะมีหินเรียงรายกันนะครับผม น้ำก็อยู่นี่แหละครับเต็มสระเลยครับพี่น้อง น้ำบ่อน้ำโบราณ ไม่รู้ว่าอายุกี่ปีนะครับผม บรรยากาศโดยรอบก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะครับสวยงามมากครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เข้าไปรับชมข้างในนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับผม สวยงาม สำหรับท่านไหนอยากมารับชมก็มาได้นะครับที่ วัดปราสาทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปู่ตาปราสาทจอมพระนะครับผม ข้างในก็จะมี รูปภาพตั้งแต่อดีตนะครับผมแล้วก็จะมี ท่านปู่นะครับ นั่งอยู่ตรงกลางนะครับผม มีตู้บริจาคพร้อมกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นประวัติ ของสถานที่แห่งนี้นะครับผม ถือว่ามีความสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งของ ตัวปราสาทนะครับผมก็จะมี หินโบราณนะครับไม่ว่าจะเป็นหินทรายหินศิลาจารึกครับผม อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านไหนที่อยากมาก็เชิญนะครับ มารับชมความสวยงามได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับติดตามคลิปบ่าวบาสาวน้อยคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ่าวบาสาวน้อยลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับสวัสดีครับ